อ่านะครับ เช้านี้ ก็มาดู ต้นยางนะครับที่ปลูกไว้ อ่านะเมื่อคืนฝนตกหนักมากนะครับ เมื่อคืน อืมน้ำหยดครับน้ำหยด ก็เริ่มฟื้นแล้วนะครับ เนื่องจากเจอแดด แดดแรงพอสมควรนะครับ อาทิตย์ที่แล้ว อันนี้ก็เริ่มฟื้นแล้วครับ แทงยอดใหม่แล้วนะครับ นี่นะครับ แทงยอดใหม่แล้ว น่าจะทิ้งใบนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ถ้าต้นไหนที่ไม่ไหวเลยก็เดี๋ยวจะหามาปลูกใหม่นะครับ ตอนนี้ฟื้นแล้วนะครับ แทงยอดใหม่เลย ปลูกได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ออกยอดมาใหม่แล้ว ปลูกไปทั้งหมดนะครับ สี่ร้อยสี่สิบ ต้นนะครับ ตอนนี้ก็ใบร่วงไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื่องจากปลูกเสร็จเจอแดด แล้วก็ทำระบบน้ำหยดไม่ทันนะครับ ต้องมาดูกันไปนะครับ ดูกันยาวๆนะครับ ตอนนี้ก็มีสำรองอยู่ประมาณ ยี่สิบ ต้น เดี๋ยวจะเอามาไล่ปลูกวันนี้นะครับ ก็ต้องใช้เวลาในวันหยุดนะครับ เพราะว่าวันราชการก็ต้องทำงาน นี่เขียวเลยนะครับตอนนี้ ฝนตกนะครับ น้ำ น้ำแรงมากนะครับเมื่อคืน ตก ตกหนัก ครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ แดดแรงนะครับวันนี้